ครับเพื่อน ต้นกล้วยหอมทองที่เราปลูกแล้วไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดต้นนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมนี่ อย่างนี้นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวจะพามาดูต้นที่เราตัดนะครับ นี่ครับ ต้นที่เราตัด นี่ มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ต้นที่เราตัดนะครับ เราย้อนมาดูนะครับ กับต้นที่เราไม่ตัดนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าต้นไหนมันจะโตไวกว่ากันครับ ระหว่างต้นที่ไม่ตัด กับต้นที่ตัดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่า โอเคครับ ถ้าต้นที่เราไม่ตัด ถ้าเราปลูกอย่างนี้ ถ้าลมพัดมาหรือลมแรง มันไม่หักแน่นอนครับ เพราะว่าต้นเขาต่ำนะครับผม นี่ครับ ต้นเขาต่ำ แต่ถ้านะครับ ต้นที่เราไม่ตัดนะครับ นี่ต้นเขาจะสูงเรียวนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งปลูกนะครับ ปลูกได้ประมาณ1 เดือนนะครับ นี่นะครับ เขามีโอกาสหักนะครับ นี่นะครับ นี่คือข้อเปรียบเทียบนะครับ นี่นะครับ ปลูกเท่ากันนะครับ วันเดียวกันนะครับผม นี่ ครับผม แต่ว่าโอกาสที่ว่าเขาจะหักนะ เยอะมากนะครับ นี่นะครับ ต้นที่เราตัด นี่นะครับ ก็เปรียบเทียบกันนะครับ ว่า อันไหนดี อันไหนไม่ดีนะครับ ให้พิจารณานะครับผม ท่านผู้ปลูกกล้วยหอมทองทุกท่านนะครับ ก็เป็นคำถามนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ